กินน้ำก่อน
มาเลย ได้ไหม ปึ๊บ เก่งมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม วันนี้ก็มาเจอกับ น้องแสนดีนะคะ
สวัสดีค่ะมาแล้วบุษ
สวัสดีค่ะหน่อย
สวัสดีค่ะสวยๆ ค่ะสวยๆน้องไม่มีเสียง
โอ้ย
เอ้า
เสียงไม่ออกนะคะ สวัสดีค่ะได้แต่ไม่มีเสียง ไอ้ น้องแสนดีนะคะ
เอ้า
แล้วก็ไปรับน้องมาเลี้ยงนะคะ มี พ่อใจดีนะคะ ฝากน้องให้เรามาดูแลนะคะ เห็นว่า ตอนนี้เราก็ว่างนะคะ น้องก็เป็นช้างตกงานมานะคะ แบบ ดูแลไม่ทั่วถึงก็เลยให้เรามา รับเลี้ยงแล้วก็รับน้องมาเลี้ยงนะคะน้องน่ารักมาก
เดินวันแรก ก็ความปวดเอวแล้ว
<laughs> อันนี้ก็เป็นวันแรกเลยนะคะ ที่มาอยู่ด้วย อายุเท่าไหร่นะ
อายุประมาณ
ประมาณถึง20ไหม
น่าจะไม่ถึง20ประมาณ 18 ปีได้ไหม
18 18 19ได้อยู่ ก็ยังไม่ถึง20
ชื่อในตามใบ ทางใสดีเนาะ
ชื่อในพิมพ์เนาะ ชื่อในพิมพ์พังใสดีนะคะ
ไม่เดินเลย
แต่ว่าเรียกกันเป็นแสนดี
เรียกไปเรียกมาเป็นแสนดีนะครับ อ๋อ
<laughs> เรียกเป็นแสนดี
ไปกินต้น
อายุประมาณ 18-19 ปีนะคะ มองไม่เห็น
ได้ข่าวว่าน้องเคยมีลูกนะครับ
<laughs> น้องเคยมีลูกมาแล้ว เชือกหนึ่ง ลูกมาแล้วหนึ่งเชือก
ตก เดินให้ปึ๊บ
นี่ก็พาน้องมาเดินเล่นนะคะ ผ่อนคลาย ทำความรู้จักกัน ยังต้องเรียนรู้กันอีกเยอะเลยนะคะ อันนี้เราก็ยังไม่รู้นิสัยกันเท่าไหร่ แต่ คุณพ่อก็บอกว่า
อ๋อ
น้องนิสัยดีนะคะ
เฮ้ย
นิสัยดีน่ารัก
เหมือนช้าง ควานดูแลไม่ทั่วถึงนะครับแล้วเวลาเราขี่เราอะไรแบบนี้ช้างน้องเขาไม่ค่อยรู้นะครับ ไม่ค่อยรู้ขาไม่ค่อยรู้คำสั่งนะครับ
วันแรกก็ค่อนข้างผอมอยู่นะคะ
ตอนนี้ก็ หนีบไม่อยู่เลยนะครับจะไปอย่างเดียวเลยถอย
แล้วก็มาขุนกันใหม่
ถอย ถอยเลยเออบนสูงสูง สูงเออกินว่ะ
พาเดินเล่นผ่อนคลายทำความรู้จักกันนิดนึง จะได้อยู่ด้วยกันนะคะ อยู่ด้วยกันนานๆ
เนี่ยจะเอาไป ช่องในกับช่องเสีย
อันนี้ก็เป็นช่องเก่านะคะของน้องแอมนะคะ
น่าจะได้เปลี่ยนเป็นใส่ทาง แสนดี
ช่องเก่าของพังน้องแอมที่เพิ่งเสียไปนะคะ
น่าจะเปลี่ยนนะครับอีกหน่อยน่าจะได้เปลี่ยนชื่อช่องนะครับ
เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนชื่อ
ใส่ชื่อน้องแสนดีเลยนะครับ
<laughs> เปลี่ยนเป็นชื่อน้องแสนดี กินกิน อุ๊ย
เดินมันเจ็บขาป่ะ เมื่อกี้เนี่ย
เมื่อกี้นั่นแหละ ตรงนั้นแหละ
เหยียบอะไรหรือเปล่า
เดินเล่นกันจ้า
นี่มันขาขวาน่ะ
ใช่นี่ มันโดนไอ้นี่ปะ
ที่ว่าขวานะ
โอเคค่ะ นี่ก็เดี๋ยวจะได้เวลากินน้ำอาบน้ำแล้วนะคะ ก็ฝากแม่ๆนะคะ ที่เข้ามารับชม กดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามน้อง ใสดีเอ้ยน้องแสนดีด้วยนะคะ แม่ๆจ๋าเดี๋ยวแม่ควานก็จะขอจบไลฟ์เอ้ยจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
ขอบคุณค่ะก็แล้ว
ให้น้องไปกินน้ำอาบน้ำก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะก็แล้วสวัสดีค่ะก่อน ค่ะสวยๆ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ